สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณเทพแจ็คกี้นะครับ เป็นอิรักสีส้มนะฮะ และตรงนี้คุณตุงติงนะครับ อิรักสีฟ้านะฮะ แล้วก็คุณอินเทลนะครับ อิรักสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ทีมงานฝั่งขวานะครับ คุณชะเอมซ่านะครับผม อิรักสีแดงนะฮะ ส่วนตรงนี้คุณอะไรนี่คุณทูออฟเวียดนามนะครับ เป็นยูริสีม่วงนะฮะ โอ้โห สุ่มสีได้แบบตรงตามเนื้อเรื่องเป๊ะนะ ส่วนตรงนี้คุณอินซานตี้นะครับ เป็นสหราชอาณาจักรสีน้ำเงินนะ แต่ผมเรียกว่าอังกฤษแล้วกันนะ เพื่อความสั้นนะ <coughs> โอเค วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Jungle of Vietnam นะครับ เวอร์ชัน3.3 นะฮะ ก็คือเวอร์ชันผู้เล่น 6 คนนะฮะ ปกตินี่จะเป็นผู้เล่น 4 คนนะครับผม ช่วงแรกก็ไม่มีอะไรนะฮะ สร้างหมาออกมา scout ส่วนฝั่งยูริก็สร้างเป็น Brute นะครับ เพราะว่า Brute นี่เคลื่อนที่ได้ไวกว่านะ ต้องเก็บพลอยก่อนนะครับผม โอ้โห สีส้ม คุณแจ็คกี้นะฮะ ปั๊มทหารเกณฑ์ออกมานะครับ โอ้ย กองทัพทหารเกณฑ์กู้ชาตินะครับ conscript นะฮะ จะมาบุกใส่สีน้ำเงินนะครับผม แล้วยังไงฮะ สีน้ำเงินปั๊ม GI ออกมาสู้เหรอครับ น่าจะใช่นะ GI มาอย่างนี้ แล้วก็ต้องจริงๆต้องสั่งตั้งป้อมด้วยนะนี่ มีการสร้าง sentry gun ให้ด้วยนะฮะ คุณชาเอมซ่าฝั่งสีแดงนะฮะ ส่วนฝั่งยูริสีม่วงทำไงครับ โรงรถมาแล้วนะครับ ผมสร้างรถเก็บแร่ออกมา 3.3 คันนะฮะ มี Gatling Tank ออกมาด้วยนะครับ ผมว่าสีส้มต้องระวังนะฮะ คุณแจ็คกี้จะเข้ายากอยู่นะฮะ เพราะว่าเขามี GI กันไว้นะฮะ เมื่อกี้สีน้ำเงินสร้างโรงเก็บแร่ขึ้นมาแล้วก็ขายทิ้งนะครับผม สร้างขึ้นมาเพื่อเอารถเก็บแร่เฉยๆนะ ตรงนี้นะครับ GI ตั้งป้อมยิงเลยฮะ นั่นเลยครับ เปลี่ยนอาวุธนะครับ จากปืนกลมือไปเป็นปืนกลหนักนะครับ M60 นะฮะ อะไรนี่แทงบังเกอร์นะครับ เอา Gatling เข้าไปนะครับผมทำไมต้องเอา Gatling tank เข้าไปในบังเกอร์ด้วยนี่ผมไม่แน่ใจนะ เสริมการป้องกันนะ ก็ยังไงครับ จะป้องกันได้ไหมฮะ แล้วสีส้มไม่เล่นอะไรเลยนะฮะ สีส้มเล่นแต่ทหารเกณฑ์กับ Rhino นะครับ ขายฐานใหญ่ทิ้งเรียบร้อยฮะ สีส้มนี่มีอยู่แค่โรงทหารกับโรงรถนะฮะ อย่างละหนึ่งนะครับผม จังหวะนี้ ยังไงครับ เรียบร้อย Gatling แตกนะฮะ Rhino ก็แตกตามไปด้วย นี่เสียง Discord ของผมเองนะครับ Sniper เดี๋ยวอ๋อ sniper อยู่นี่นะครับ เป็นอังกฤษนะฮะมี sniper เอามาเคลียร์ทหารเกณฑ์ได้นะแต่ sniper มันยิงช้าหน่อยนะครับผม เรียบร้อยครับระยะไกลมากนะ ครับ GI สั่งตั้งป้อมสิครับอย่างนั้นแหละฮะ Magnetron มาแล้วนะครับ Magnetron 2คัน3คันเลยนะจากฝั่งสีม่วงนะครับคุณต้งติ้งนะฮะเอ้ยไม่ใช่คุณตูออฟเวียดนามนะครับผม แต่ยังไงสีส้มเข้าไม่ได้นะครับสีส้มต้องถอยนะฮะ ต้องถอยก่อนนะครับผมถอยมาปุ๊บแล้วก็จะเข้าอีกไหมฮะอาจจะเข้าอีกก็เป็นได้นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งสีแดงสิ มีอะไรบ้างครับโรงรถ2โรงนะฮะกองทัพไรโน่อีก3คัน ส่วนฝั่งสีม่วงนี้ รถถัง Gatling 4คันเลยนะครับเตรียมพร้อมสำหรับการ ทำ combo ร่วมกับ Magnetron นะฮะเอา Magnetron ยกแล้วก็เอา Gatling สอยนะครับผม เฮ้ย Desolator มาแล้วครับผมวิ่งมาปุ๊บยังไงครับปั๊มโอ้โหแตกหมดนั้นเนี่ยถ้าหากว่าปั๊มถ้าหนีไม่ทัน ยังไงครับมีการยก Flak ขึ้นนะฮะ บึมนะครับ โดนรังสีของตัวเองไปนะฮะเนี่ยจังหวะนี้ หัวสีส้มเข้ายากนะฮะสีส้มต้องรอเพื่อนเปิดก่อนนะครับถ้าเพื่อนไม่เปิดนี่จะเข้ายากมากนะฮะสีส้ม มี Engineer ด้วยนะฮะจังหวะเมื่อกี้ถ้า Engineer วิ่งยึดนี่ก็ได้นะฮะ มาแล้วนะครับอย่างเดือดเลยนะครับสีฟ้าบุกเข้ามานะคุณอะไรนะตุ้งติ้งนะสีฟ้า มีกริซลี่อยู่นะครับฝั่งสีน้ำเงินยังพอมาป้องกันบ้านตัวเองได้อยู่นะแล้วสีม่วงทำการขยายฐานที่บริเวณ ข้างฐานสีน้ำเงินเพิ่มเติมนะครับคุณอินซานิตี้นะฮะ สีน้ำเงินนะครับคุณอินซานิตี้ Desolator วิ่งมาอย่างเงี้ยเอา โดนยิงเรียบร้อยครับ ไวรัสนะฮะ unit sniper ของฝั่งยูรินะครับผม เป็นหน่วยต่อต้าน ทหารราบนะฮะ คือยิงปุ๊บทหารราบก็จะตายแล้วก็แตกตัวเป็นควันสารพิษอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะยิงนัดเดียวตายนะ ส่วนฝั่งสีฟ้าก็กะจะเข้าแต่ก็เข้าไม่ได้นะสีฟ้าตอนนี้ ยังไงครับจะทำ Desolator Bomb นะครับเอา Desolator ยัดใส่ Flak นะฮะแล้วยังไงฮะ ก็ยังไม่ออกจากบ้านนะครับมาดูฝั่งสีเหลืองนะ Battle Lab มาแล้วนะครับผมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์พร้อมนะฮะ Desolator ก็มาแล้วส่วนฝั่งสีม่วงยูรินะครับผมคุณทูออฟเวียดนามนะฮะสร้าง จานบินมาแล้วนะครับผม อ้าวฝั่งขวาได้เลิกบุกแล้วนะครับMastermind Megamind Mastermind ดินั่นแหละ บางคนก็เรียกผิดนะครับบางทีผมก็เรียกผิดเหมือนกันแต่ชื่อจริงๆมันคือ Mastermind นะครับ จะเอาไปแท้งเลยครับ เรียบร้อยสะกดจิต Desolator แบบนั้นนะครับผมโอ้โห ไงครับ Brainwave Overload นะฮะจังหวะนี้ เรียบร้อย ยังไงครับโอ้โหสั่งนั่งนั่งมันก็นั่งอยู่อย่างนั้นฮะสีฟ้าต้องลุกขึ้นมานะครับผมอย่านั่งฮะรถถังคุณแตกนะครับผมเรียบร้อยเอ้าคุณเทพแจ็คกี้ กะจะไป rush ฝั่งสีน้ำเงินนะครับแต่ว่า ฝั่งขวาเนี่ยเขาพร้อมใจกันมาป้องกันให้นะฮะแต่ก็ไม่ไหวนะครับคุณแจ็คกี้ต้องไปก่อนนะฮะ ตรงนี้ Magnetron วิ่งมาเจอ Desolator ปั๊มเรียบร้อยครับแตกนะฮะแล้วตรงนี้ไวรัส คือระยะยิงของไวรัสเนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน มันสั้นกว่าระยะการแผ่รังสีของ Desolator นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะ ถ้าไม่งั้นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ โอเค สีแดงจะมาแล้วครับ สีเหลืองว่าไงฮะ Iron Curtain มาแล้วนะครับกำลังจะมากระทุยกำลังจะพร้อมใช้ในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีนะฮะ ตอนนี้สีน้ำเงินบุกด้วย Grizzly นะครับผม ไม่ค่อยได้เห็นนะฮะภาพนี้ ปกติฝั่งพันธมิตรนี่จะบุกด้วยMirage กับ Grizzly นะฮะ นานๆทีนะครับ Grizzly เพียวๆเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะ จังหวะนี้สีเหลืองต้องลงมาช่วยนะครับผมแล้วคุณตึงติ้งไปแล้วนะฮะกองทัพก็ไม่มีนะครับ สีเหลืองลงมาช่วยแล้วไงครับ เปิดช่องให้สีแดงเข้าสิครับ สีม่วงมีการ เอา Mastermind มาด้วยนะครับกะจะสะกดทุยกะจะเอามาสะกดจิตนะ แล้วแมงมุมคุม IC นะครับผมเข้ารถถังสีแดงไปแล้ว แล้วตอนนี้ Mastermind เข้าไปจะสะกดจิตนะครับ โดน ทำลายไปได้ก่อนนะฮะ <coughs> ยังไงครับกองทัพสีแดง โดนสีเหลืองล้อมไว้นะฮะ แตกหมดนะครับ เรียบร้อย แต่ในขณะเดียวกันน้ำเงินก็ได้ช่องเข้านะฮะ แล้ว สีม่วงมาดูดไฟเรียบร้อยครับ Iron Curtain ไม่ต้องนับถอยหลังกันแล้ว อ้าว กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะคุณ Intel ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Insanity คุณทัวร์เวียดนาม และคุณชะเอมซ่านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ